<laughs> มีสติมากเวลาคนเราหิวนะจ๊ะเธอเริ่ม เออตามมานี่ร้านนี้ ข้าวนี่ดูกับข้าวก่อนมีปลาดุกทอดมีนี่ผัดหน่อไม้สดหมูหวานผัดผักบุ้งกะเพราที่เธอแกงเขียวหวานไก่น่ากินมากแบบไข่เจียวนี่มันดูเลยข้าวสวยยาวหมูน้ำตกไข่ต้มผัดไชโป๊ด้วยเปล่าตับ อยากกินหมดเลยอะ ร้านนี้ร้านนี้เป็นร้านกินประจำเลยร้านชื่อนี่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะจุธารส รัตโอ้ยจุธารัตน์แกกินประจำนะกินมาเป็นสิบกว่าปีแล้วแต่ยังจำจำชื่อไม่ได้ชื่อจุธารัตน์นะจุธารัตน์นะเธออยู่วิภาวดีซอยสิบหก ใช่ปะ ใช่ปะ นี่ นี่ไง มีนี่กุนเชียง จับฉ่ายพะโล้แล้วก็ แกงส้ม อยากกินหมดเลยอ่ะ หิวมากหิวมากมาดูนะเดี๋ยวว่าจะสั่งกี่อย่างนะ เวลาหิว ต้องมีสติเธอโอเค ผัดหน่อไม้หนึ่ง ไข่พะโล้หนึ่ง ไข่ ทอดหนึ่ง มะเขือหนึ่ง ไชโป๊หนึ่ง จับฉ่ายหนึ่งมีสติมากเวลาแกงเขียวหวานไก่ หนึ่ง ผัดปลาดุกหนึ่ง ข้าวสองจาน มีสติมากเวลาคนเราหิวนะจ๊ะเธอเริ่ม เธอพริกน้ำปลาน่ากินมากเธอเริ่มแล้วนะโรยพริกน้ำปลาจ้ะ นี่ค่ะพริกโรย โรยพริกจ้ะ โรยพริกเข้าไป นี่เธอหอมอ่ะขออนุญาตกินนะคะเวลาหิวไม่รู้จะกินอะไรก่อนแล้วอ่ะกินนี่แหละเธอช้อนกลางไม่ต้องแล้วนี่ อืม อืม ฮัลโหล เขือ อืม เวลาหิวต้องมีสตินะจ๊ะ อร่อยมากร้านนี้เธอ ร้านชื่อว่า เดี๋ยวกันนะชื่อ จุธารัตน์อ่ะจุธารัตน์ ฉันมากินบ่อยเธอ บาย